ใครจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้เรามาดูกันนะทุกคน เป็นการแรนดอมนะ เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะทุกๆคน ใครจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้เรามาดูกันนะ เขาคนนั้นคือใครที่จะเข้ามาหาคุณ ใครจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ เป็นดวงโดยรวมนะทุกๆคน ใครกันนะที่จะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ ขอห้าใบเหมือนเดิมนะ ใครที่จะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เรามาดูกัน คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะทุกคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะเป็นคนทางไกลนะคนนี้ เมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะทุกคน เป็นคนทางไกล คนคนนี้เป็นคนที่ มีฐานะการเงินมั่นคงนะทุกคน เหมือนเขาจะมีการ มอบเงินมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนะทุกคนคนทางไกลคนนี้เป็นคนที่ จะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะทุกคน จะเป็นการเงินที่ ดีมากๆนะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความคิด มีความฝัน เป็นคนที่มีความจินตนาการสูงนะคนคนนี้ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะทุกคน คนคนนี้เขาเคยมีการเดินออกจากกันไปแล้วนะทุกคน อดีตที่ผ่านมาเขาเคยเดินออกจากคุณไปนะคนคนนี้ มีการเดินออกจากกันไปนะคนคนนี้ของคุณนะ เขาเป็นคนเก่งเป็นคนทางไกลเป็นคนมีโก้สูงมากนะทุกคนคนคนนี้ The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ต่อไปนี้จะเจอแต่สิ่งดีๆ The Sun แสงสว่าง ทั้งการงานการเงินความรักของคุณ จะเจอแสงสว่างที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีการเปิดเผยขึ้นนะทุกคน เรามาดูกันอีกนะว่าเรามาขยายไพ่นะว่าคนคนนี้เขา จะมาหาคุณเป็นคนทางไกล เขาจะมีความชัดเจนกับคุณนะทุกคน ดูซิเขาจะมาหาคุณ สองดาบ บางทีเขามีการลังเลนะทุกคน บางครั้งเขามีการลังเลเกิดขึ้นนะ คนคนนี้เป็นคนธาตุดินนะทุกคน เขาจะมาหาคุณจริงๆทุกคน เขาจะมามอบเงินให้กับคุณ คนคนนี้เป็นคนที่มีฐานะการเงินมั่นคงนะทุกคน คนทางไกลคนนี้เป็นคนที่มีการเงินมั่นคงมากๆนะทุกคน ใต้สำรับหนึ่งไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟเขาจะมาเริ่มต้นกับคุณนะทุกคน คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะ เขาเป็นคนที่ support เงินนะทุกคนคนนี้ เป็นคนใจดี ฐานะการเงินมั่นคงมากนะทุกคนคนนี้ ประสบการณ์ก่อนธาตุดิน